สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประเทศไทย สองสี่เจ็ด นะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นสถานการณ์ชายแดนที่หลายท่านอาจจะติดตามอยู่ คือแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องการหยุดยิงออกมา แต่ว่าล่าสุดเนี่ย เรามีคลิปวิดีโอที่ เอ่อน่าสนใจแล้วก็ชวนให้ตั้งคำถามเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่ทางฝั่งเขาถ่ายกันเองด้วย วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ ที่จะมาช่วยเรามองให้ลึกขึ้นว่าภาพที่เราเห็นมันบอกอะไรเราได้บ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
คำถามแรกเลยนะคะ คือในเมื่อตกลงกันแล้วว่าจะหยุดยิง ทำไมเราถึงยังเห็นภาพที่มันน่ากังวลแบบนี้อยู่ล่ะคะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าค่ะ จากภาพที่เราเห็นล่าสุดเลย ดูเหมือนว่าทหารฝั่งนั้นไม่ได้หยุดกิจกรรมอะไรเลยนะคะ มีภาพที่พวกเขากำลังแบกถุงปูนซีเมนต์ขึ้นไปบนภูเขา มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับภาพนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากเลยครับ การแบกปูนขึ้นไปแบบนั้นเนี่ยมันบ่งชี้ได้ชัดเจนเลยว่า พวกเขากำลังซ่อมแซม แล้วก็เอ่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับบังเกอร์ หรือว่าที่มั่นของตัวเองนะครับ
อ๋อ
ซึ่งการกระทำแบบนี้มันสวนทางกับข้อตกลงหยุดยิงอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ไม่ใช่แค่ปูนอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนจะเห็นว่ามีอย่างอื่นด้วย มีอาวุธ มีเสบียงด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ นอกจากปูนแล้วเนี่ยยังมีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปด้วย รวมทั้งสิ่งของที่ดูคล้ายๆกับอืมกระสุนปืนใหญ่ หรืออาจจะเป็นหัวระเบิดขนาดใหญ่ขึ้นไปด้วยครับ
โห
ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การขนเสบียงอาหารตามปกติแน่นอน แต่เป็นการเตรียมความพร้อมในการรบอย่างชัดเจนเลยครับ และที่น่าสนใจก็คือภาพพวกนี้มันมาจากคลิปที่เขาถ่ายทำกันเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็เลยทำให้เราสามารถประเมินสถานการณ์แล้วก็เจตนาที่แท้จริงของเขาได้ โดยที่ไม่ต้องไปอาศัยแค่คำพูดที่ประกาศออกมาอย่างเดียว
เสียชีวิตนะคะ คือฝั่งนั้นเขารายงานตัวเลขออกมาค่อนข้างน้อยมาก แต่ภาพที่หลุดออกมานี้ดูเหมือนจะเล่าเรื่องที่ต่างออกไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่น่าสลดใจมาก คือตัวเลขที่เขารายงานอย่างเป็นทางการเนี่ยอยู่ที่ สิบ กว่ารายเท่านั้นเอง
สิบกว่าราย
ครับ แต่จากคลิปวิดีโอที่มีการเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าจำนวนจริง ๆ น่าจะสูงกว่านั้นมาก อาจจะถึงหลักพันเลยก็ได้ครับ
หลักพันเลยเหรอคะ
ครับ
แล้วดูเหมือนว่าจะมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะ ระหว่างทหารระดับสูงกับทหารทั่วไป
ประเด็นนี้น่าสลดใจมากครับ จากในคลิปที่เราเห็นเนี่ย จะเห็นการแบ่งแยกชนชั้นที่ชัดเจนมาก
แบ่งแยกยังไงคะ
กลุ่มแรกคือทหารหน่วยพิเศษ ที่เขาเรียกว่าหน่วย บี เอช คิว นะครับ ทหารกลุ่มนี้จะสวมเครื่องแบบสีดำ ร่างของพวกเขาจะได้รับการเก็บกู้กลับไปอย่างดี
อ๋อ ค่ะ
แต่มีสิ่งที่น่าสังเกตนะครับ จากการตรวจสอบเสื้อเกราะของทหารหน่วยนี้เนี่ย พบว่าบางนายเสียชีวิตโดยที่ยังไม่ได้ใช้อาวุธเลยด้วยซ้ำครับ
จริงเหรอคะ
มีการแกะระเบิดลูกเกลี้ยง แล้วก็ระเบิดน้อยหน่าที่พกติดตัวออกมา ซึ่งยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาอาจจะถูกโจมตีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับ
โห น่ากลัวมากเลยนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองคือทหารชั้นผู้น้อย หรือพวกพลทหารทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ร่างของทหารกลุ่มนี้กลับถูกทอดทิ้งไว้ในป่าครับ
ทอดทิ้งเลยเหรอคะ
ครับ ให้เน่าเปื่อยผุพังไปตามธรรมชาติ หรือไม่ก็ถูกสัตว์ป่ากัดกินไป
อะไรกันคะ หมายความว่ามีการเลือกเก็บเฉพาะร่างของทหารยศสูง หรือหน่วยพิเศษเท่านั้นหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นภาพที่สะท้อนความจริงอันโหดร้ายในสนามรบจริง ๆ ที่แม้แต่ในความตายก็ยังมีการแบ่งแยกชนชั้นกันอย่างชัดเจน คือมีคำบอกเล่าว่าวิธีที่จะหาร่างของทหารที่ถูกทิ้งได้เนี่ย คือต้องมองหาฝูงแร้งกาที่บินว่อนอยู่บนท้องฟ้าบริเวณนั้นนะครับ
ฟังแล้วหดหู่มากเลยค่ะ แล้วมันก็มีคลิปหนึ่งที่เห็นทหารของพวกเขาสวมชุดป้องกันเชื้อโรคหรือชุด พี พี อี เข้าไปเก็บร่างผู้เสียชีวิตในพื้นที่ช่องอันม้าจังหวัดอุบลราชธานีของเราด้วย
ครับ คลิปนั้นเป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งเลยที่ ยืนยันว่ามีการสูญเสียจำนวนมากจริง และสิ่งที่น่าสนใจก็คือพฤติกรรมของทหารที่เข้าไปเก็บกู้นะครับ
ค่ะ เขาท่าทางแปลกๆ
ใช่ครับ มีการถ่ายคลิปตัวเองไปด้วย คล้ายๆ กับการทำคอนเทนต์เลย โดยที่ไม่ได้สวมชุดป้องกันให้มันมิดชิดเรียบร้อยด้วยซ้ำพฤติกรรมแบบนี้มันสะท้อนถึงการขาดระเบียบวินัย
อืม
แล้วก็แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่น่าสลด เขาก็ยังให้ความสำคัญกับการบันทึกภาพเพื่อเผยแพร่อยู่นะครับ
แต่ก็กลายเป็นผลดีกับเราที่ได้เห็นข้อมูลความจริงเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับผม
พอเรานำภาพการเก็บกู้จากทุกจุดมารวมกันแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งชัดเจนเลยว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เขารายงานนั้นไม่ตรงกับความจริงเลยแม้แต่น้อย
แน่นอนครับจำนวนร่างที่เห็นในคลิปต่างๆ ทั้งจากหน่วยพิเศษแล้วก็ทหารทั่วๆไปเนี่ย รวมกันแล้วมันมีจำนวนมากกว่าตัวเลข สิบ กว่ารายที่เขากล่าวอ้างไปมากโขเลย ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำว่าความสูญเสียที่แท้จริงนั้นมันมหาศาลมากครับ
จากการวิเคราะห์ทั้งหมดในวันนี้นะคะ เราพอจะสรุปได้เป็น สาม ประเด็นหลักๆ เลยคือ ข้อแรก แม้จะมีการประกาศหยุดยิง แต่ฝั่งนั้นก็ยังคงเสริมกำลังแล้วก็อาวุธที่แนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สอง ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แท้จริงเนี่ยน่าจะสูงกว่าที่รายงานอย่างเป็นทางการหลายเท่าตัว และข้อสุดท้ายที่น่าสลดใจมาก ก็คือมีการแบ่งแยกชนชั้นในการเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิต โดยทหารชั้นผู้น้อยจะถูกทอดทิ้งไว้ในป่านะคะ สุดท้ายนี้อยากให้ฝากข้อคิดอะไรถึงท่านผู้ฟังจากเรื่องราวที่เราได้คุยกันในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับสิ่งที่น่ากบคิดก็คือว่า เมื่อกองทัพปฏิบัติต่อทหารของตัวเองแตกต่างกันมากขนาดนี้ แม้ในยามที่พวกเขาเสียสละชีวิตในสนามรบนะครับ มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับคุณค่าที่ผู้นำมีต่อชีวิตของทหารเหล่านั้น และเรื่องแบบนี้มันจะส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของคนที่ยังสู้อยู่ในแนวหน้าต่อไปในระยะยาวได้อย่างไร
ความกระจ่างกับพวกเราในวันนี้
ยินดีครับ
และขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามข่าวประเทศไทย สองสี่เจ็ด ค่ะ หากชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวสารแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลสำคัญในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ